เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ B autohaus นะครับ แล้วก็อยู่กับฟูจิครับ ที่ไม่ใช่ภูเขานั่นเองวันนี้เดี๋ยวฟูจิจะพามาดูครับว่าที่ B autohaus เนี่ย ถ้ามาเจอฟูจิแล้วเนี่ย เราจะสามารถเลือกรถรุ่นอะไรได้บ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าครับ ไป เดินมา นี่ก็คือ Toyota Voxy นั่นเองนะครับ นี่ครับ ดูหน้าตาจะไม่เหมือน Voxy ทั่วไปนะครับ เพราะว่าเราแต่งโรเว่นไปเรียบร้อยแล้วมาดูกันนี่ นะครับดูหน้าตาของมันดุมากนะฮะ จริงๆ คันนี้เนี่ย Voxy จะอยู่ราคาอยู่ที่ประมาณ 2,590,000นะ แต่ว่าเติมชุดแต่งไปแล้วเนี่ยก็ราคาประมาณ3,900,000แต่เข้ามาเดี๋ยวมาคุยกันอีกทีได้ก็ดูหน้าตาคร่าวๆ น่ารักมากเลยนะ อันนี้ก็คือรับไปได้เลย ไม่ต้องรอรถ ถือว่าดีมากๆดูคันต่อไปดีกว่า นี่ ทุกคนหลายคนอาจจะตามหานะครับ นี่คือ Alphard รุ่น X นั่นเองนะ คันนี้เนี่ยก็เป็นตัวเริ่มต้นเป็นเบาะผ้าข้างในนะครับ ก็น่ารักไฮบริดนะครับสำหรับคนที่ตามหารถตู้อยู่นะครับ อันนี้แนะนำเลยนะครับ ดูหน้าตาของมันสี pearl white นะครับ ก็จะมี metallic นิดหน่อยนะครับ หน้าตานี่โครเมียมสวยมากเลยนะครับไปดูคันต่อไปดีกว่า คันนี้เนี่ยเราก็มีสต็อกเยอะเหมือนกันนะครับเดี๋ยวค่อยๆดูค่อยๆตาม นี่ช่วงนี้อยู่ในช่วงตรุษจีนนะ นี่ก็เป็นคันนี้ครับ Panamera เราก็จะมีตัวยาวแล้วก็ตัวปกติใช่ไหมครับ ตัวนี้เป็นตัวปกติก็จะมีออปชัน เราเนี่ยเอาออปชันมาครบมากเลยเหมือนกัน แต่ว่าคันนี้เนี่ยโอเคเลย เดี๋ยวเราจะเอาคันนี้ไปแต่ง Tech Art ด้วย จะได้เห็นคันนี้เต็มๆที่มอเตอร์โชว์อีกทีเนาะไปดูคันต่อไปดีกว่า เรามาถึงคันนี้กันนี่ก็คือสิ่งที่เราสต็อกไว้เยอะมากปีนี้นะครับ นั่นก็คือ Bentley Bentayga Hybrid เครื่อง V6 นั่นเองครับ ข้อดีของมันก็คือว่าจากปกติ Bentley จะอยู่ราคา 20 ล้านใช่ป่ะ แต่ว่าเราสามารถซื้อได้ที่ราคา 10 กว่าล้านเอง คันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 15 ล้าน6แต่ว่าคุยก็ได้แหละ เรามีส่วนลดพิเศษให้นะครับ คันนี้เนี่ยก็มาในสี Storm Grey นะครับ คันนี้เดี๋ยวเน้นนิดนึง มันจะมีออปชันอยู่ด้วยกัน 3 ชิ้นหลักๆนะครับ นั่นก็คือ Moonliner Blackline แล้วก็ Black Spec ให้ดูเลย Moonliner มีอะไรบ้าง นี่ Moonliner นะครับ ก็จะมีล้อขนาด 22 นิ้วนะให้ดู อันนี้จะเป็นลายพิเศษหน่อยเพิ่มเงินอีกนะครับ เบรกคาลิเปอร์สีแดงก็เพิ่มเงินอีกนะครับ ข้างในตรงนี้ ก็จะได้นะครับแป้นเบรกตัว B แป้นเบรกตัว B นะครับ แล้วก็นี่จะมีลาย stitching นะครับ เป็นลาย diamond สวยมากๆ แล้วก็จะมีข้างหลังตรงนี้ นี่ฝาน้ำมันจะเป็นตัว B เหมือนกันสวยมาก ต่อไป Blackline Blackline คืออะไร Blackline เห็นไหมครับ ปกติ Bentley ที่เราจำได้เนี่ย มันจะเต็มไปด้วยโครเมียมเงินสว่างมาก แต่ว่าคันนี้พอเป็น Blackline แล้วเนี่ย ขอบทุกชิ้นนะครับ จะกลายเป็นสีดำเงาหมด นะครับ รอบกระจกนะครับ ตัว B ตรงนี้ครับ ตรงนี้เราจะมองดีๆ มันจะเป็นตัว B นะ แล้วก็ ด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นสีดำหมดเลยนะครับ ถือว่าสวยมากๆ ต่อไปก็คือ Black Spec Black Spec ก็คือจะมีคาร์บอนอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 ชิ้นนะครับ splitter หน้านะครับ Side skirt แล้วก็ rear wing ข้างหลังที่อยู่ข้างบนนะครับ เป็นอะไรที่สวยมาก ๆ แล้วก็สุดท้ายเรามีรถที่เป็นรุ่น First Edition ก็คือว่าเป็นล็อตแรก ๆ ที่พิเศษมาก ๆ ก็จะมีป้าย First Edition ที่เสาข้างหลังนะครับ แล้วก็จะมีคำว่า First Edition ที่แดชบอร์ดข้างหน้า แล้วก็ Stitching ตัวเบาะเนี่ย ก็จะเป็น Contrast แบบพิเศษด้วย อ่ะ มาดูคันต่อไปดีกว่า นี่น้องเพิ่งมาเลย น้องหน้าตาน่ารักมาก นั่นก็คือ Honda E นะครับ นี่เป็นไงน่ารักมากเลย ราคาอยู่ประมาณ 2 ล้านกลาง ถือว่าโอเคเลย สวยมากๆ เป็นน้องเป็นรถไฟฟ้าล้วนนะ แล้วก็มาดูคันต่อไป อันนี้หายากมากๆนะครับบ็อกเซอร์นะครับ ในไทยเนี่ย ตอนนี้ถือว่าหารถส่งยากมาก แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมีเข้ามาเรื่อยๆเหมือนกัน คันนี้จองไปแล้วแล้วก็มาดูไฮไลท์วันนี้เดี๋ยวให้ดู นี่ก็คือ 911 นะครับ Targa 4S สุดยอดมากคันนี้มี roll bar สีดำนะครับ อันนี้สี Python Green ฝั่งขวาคือสี Racing Yellow ความแตกต่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ นั่นก็คือด้านขวาเนี่ยเราจะแต่ง Tech Art ทั้งคันเลยนะครับ ส่วนด้านซ้ายเนี่ยก็มาออปชั่นเต็มมากแล้วนะครับ นั่นก็คือ Sport Design นั่นเองนะครับ คันสีเหลืองเนี่ยขายไปแล้วนะครับเรียบร้อย แต่คันสีเขียวยังว่างอยู่นะ ราคา 17 ล้านมีทอน แวะเข้ามาดูได้นะครับ โอเค รถพอแล้วเราพาไปดูไฮไลท์ข้างในอีกทีหนึ่งนะครับ ที่ B autohaus เนี่ยผมจะบอกว่าเรามี B Cafe ที่มีบาริสต้าทำอาหารอร่อยมากไปดูกัน เนี่ยครับแนะนำครับน้องฟี่เป็นบาริสต้าที่โหดมากๆ แล้วก็ทำกาแฟได้อร่อยมาก เรามีแม้กระทั่งอิตาเลียนโซดากาแฟ ลาเต้ เย็นร้อนได้หมดเลยนะครับ ฝีมือสุดยอดเดี๋ยวจะอนาคตจะ insert ให้ดูว่าลาเต้อาร์ตฝีมือน้องฟี่นะครับทำได้หมดรูปหัวใจดอกไม้ หงหึงนะครับ นกกระรงกระเรียน <laughs> ได้หมดนะครับ ก็มาแวะมาได้ที่ B Cafe แล้วก็อย่าลืมนะครับ หลังจากจบคลิปนี้เนี่ย ถ้าใครมาที่ B Cafe แล้วบอกว่าเห็นคลิปนี้จากฟูจิไม่ใช่ภูเขาก็มาสามารถมารับกาแฟฟรีได้นะครับ สามารถสั่งจากน้องฟี่ได้เลยนะครับบาริสต้าระดับจักรวาล โอเคครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ B autohaus วันนี้นะครับ จริงๆ แล้วเรายังมีสต็อกอีกเยอะนะครับ ไว้มาเจอกันที่โชว์รูมแล้วเดี๋ยวฟูจิกับเพื่อนๆที่นี่จะเล่าให้ฟังนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ถ้าใครชอบคันไหนอยากดูข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็อย่าลืมคอมเมนต์มาได้เลยที่ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับกับฟูจิที่ไม่ใช่ภูเขา แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ